ผมนะครับสวัสดีครับนะครับอ่าชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อจอห์น
ชื่อจอร์จคุณ
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนนะครับ คุณฝนหรือว่าคุณกาญจนาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าตอนนี้เราก็ติดตั้งบ้านก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะพาชมนะครับอ่าเริ่มแรกเดี๋ยวจะที่อ่าขอถามก่อนว่าไปไงมาไงถึงถึงได้ได้ติดตามโชคประยูรและสั่งกับโชคประยูรครับ
ดู
ทางบ้าน
ดู YouTube
ดู YouTube แล้วก็
ดู YouTube นะครับ
ชอบบ้านน็อคดาวน์
ชอบบ้านน็อคดาวน์
ชอบ
เนี่ย
เราเราอยู่เราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับอ๋อ
บานไม้ ใช่ค่ะ
ครับอยู่อเมริกา
อยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกานะครับ นี่ก็เพิ่งเพิ่งลงมาถึงเมื่อวานเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ เราก็ทำสัญญากัน
ผ่านออนไลน์
ผ่านออนไลน์
ค่ะ
นะครับ ส่งเอกสาร
ไม่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ยังไม่ได้เคยเห็นหน้าอ่านี่นี่คือครั้งแรกที่เราได้เคยเห็นหน้า
<laughs> เคยเห็นหน้าตัวจริงครับ
ค่ะค่ะ <laughs>
อ๋อ <laughs> แต่ก็เชื่อใจมั่นใจใช่ไหมครับเออ
มั่นใจได้มั่นใจได้
เออมั่นใจได้
มั่นใจได้สุดยอด
ฝากฝากลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เป็นไงมั่ง
ครับสุดยอดเลยครับสุด
สุดยอดค่ะ
ครับ
ยอดเลย
โชคประยูรสุดยอด
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะเชื่อใจ
เชื่อใจได้
เอ่อ
ได้ค่ะ
ครับ
ไม่โกงเงิน
พูดคำไหนคำนั้นคำไหน
ไม่โกงเงินเนาะ
ไม่ไม่
คำนั้น
เอ่อ
ซื่อสัตย์
ขขนาดเราทำสัญญากันมาปีกว่าเนาะ
<laughs> เยอะกว่านั้นนะ
ปีแล้ว
เกือบเกือบสองปีนะครับ
เกือบสองปี
ใช่
เกือบสองปีนะครับ
มันโควิด
โควิดช่วงโควิดติดโควิดมาไม่ได้
มันติดโควิดอ่าครับ ก็เลยก็เลยต้องเลื่อนมามาติดตั้งในช่วงปีนี้
ค่ะ
นะครับ ก็คือขาดระยะเวลาการการอ่าติดต่อกันเนี่ยสองปี
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังมั่นใจแล้วก็เชื่อใจก็คือเอาบ้านมาส่งเหมือนเดิม
เชื่อใจโชคประยูร
ค่ะ
นะ <laughs> ไม่ได้หนีหายไปไหนเลย
คือ
ครับ
ค่ะ
นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยว
คือพูดกันง่ายๆไม่อ่าง่ายค่ะง่ายคือเราเอาใจคุยกันคือ
พูดกันง่ายๆ ครับ ครับ
คือ
เชื่อใจได้
เชื่อใจได้
เชื่อ
เชื่อ
ค่ะ
ใจได้
ใจได้
ประมาณเอาใจ
ครับ
เชื่อใจได้
คุยกันไม่ต้องสัญญาคือลายลักษณ์อักษรอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า
อ่า ครับ
คือเราความเชื่อใจ
ความเชื่อใจ
อ่าก็คือความสำคัญคือความซื่อสัตย์แล้วก็ความเชื่อใจ
ค่ะ ค่ะ ครับใช่ค่ะ
นะครับ ถึงจะมีสัญญาอะไรมันก็ ทำอะไรไม่ได้ถ้าเขาจะโกง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถ้าเขาจะโกง
ครับ
นะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าคนไม่โกงเนี่ย
ค่ะ
ถึงเขียนสัญญาไปหรือไม่เขียนสัญญาก็ทำมาให้เหมือนเดิม
ครับ
ตามที่เราตกลงกันไหมครับแบบเลยนะครับ
ค่ะ
ขนาดหรือว่ารูปทรงก็คือเหมือนตามตามที่เรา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 เขียนแบบกัน
ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวพาชมบนบ้านครับทีนี้
อ่ะขึ้นไปเลยเนาะ
อ่าขึ้นไปเลยเดี๋ยวถอดรองเท้านิดนึง เราจะได้ไม่เปื้อนนะครับ
ให้พี่ขึ้นก่อน
โอเค อ่าเปิดเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เดิมทีบันไดแล้วก็ปรับเปลี่ยนเนาะ เดิมทีมันจะขึ้นไปด้านโน้นนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเอามาเป็นด้านตรง
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยูโบนี่
นะครับ โอเค
ไม่ไม่มีไม่
It's okay it's okay
เป็นไร
ครับ
ต้องถอดไหมคะเนี่ยถอดได้นี่ถอดถอดถอดเลยนี่ถ้ามันเปื้อน
ถอดถอดได้ไหม อ่า อ่าเห็นไหมมันมันมันจะเป็นรอย้
โอ
เออถอดเลยถอดเลย
ค่ะมันจะเป็นรอย โอเค นะ แล้วก็ให้ดูงานทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือ บ้านก็คือเหมือนเหมือนกับว่า อ่าเรา มีตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ก็เช็คได้เลยนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เสร็จแล้วก็ตามที่บอกนะครับ เราก็ทำตามที่บอกทุกอย่างนะครับ อ่ารายละเอียดอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็เอาที่พอใจนะครับ ตรงไหนไม่ไม่อ่าสวยงามก็บอกได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะทำความสะอาดแล้วก็ขัดแล้วก็ลงเงาไปอีกรอบหนึ่งนะครับ คือคือรอบจบเนี่ยมันจะมันจะเงาขึ้นกว่านี้ นะครับ
ค่ะคือพี่ต้องทำสองรอบคือตอนนี้รอบแรกใช่ไหม
ไม่ไม่ นี่นี่จบแล้วครับสามรอบแล้ว
อ๋อสามรอบ
อ่าเหลือแค่ลงน้ำมันลงเงาลงไปทีนี้
อ๋ออ่ะรอบรอบที่สามให้มัน
ให้มันเลื่อม
อ่าให้มันเงาเฉยๆนะครับ
เริ่ม
นั่นคือรอบจบ จริงๆมันจบแล้วแหละ แต่บางทีเนี่ยมันเกินเหมือนกับว่าฝุ่นอะไรมันมาโดน แล้วก็คล้ายๆกับเอาน้ำมัน เงามาลงอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากประตูก่อนนะครับ อ่า เราจะเช็คว่ามันจะเข้าได้ไหมนะครับ อ่า ล็อกได้ไหมนะครับได้ นะครับ ก็ตามปกตินะครับ อ่าเสร็จแล้ว ครับอ่า เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ตามแบบเลย ก็คือห้องโถง นะครับ ห้องโถงก็คือห้าคูณห้าเมตรนะครับ ก็เราดูรายละเอียดก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะติดตู้ไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่บอก ปลั๊กไฟเบรกปลั๊กไฟมีให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นปลั๊กรุ่นใหม่ ก็คือปลั๊กลงกาวเรียบร้อย นะครับ ก็สวิตช์ปิดเปิด นะครับ ไฟได้ อ่า โอเคนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูห้องนี้ก่อน นะครับ นี่ อ่า ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ดูได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากติดแอร์ติดได้เลยนะครับ เพราะว่าผมทำชุดเบรกเกอร์ไว้ให้เรียบร้อย
โอเค
อ่า แล้วสายแอร์จะมาหย่อนไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับ อ่า เพื่อที่อยากจะติดแอร์ก็ให้ช่างมาติดแอร์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ต่อกับสายไฟตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งยากไปเดินใหม่ นะครับเพราะผมจะเดินเดินไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เดี๋ยวเราจะเป็นทางออกไปด้านหลังเดี๋ยวเราเข้าไปดูทีหนึ่ง นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีไม้นั่งตามที่บอกเลย
เหยียบได้ไหมเนี่ย
ได้แต่เดี๋ยวเราอ้อมไปไปดูทางโน้นก่อนอ่ะตัวที่มันเสร็จก่อน
ไปทางนี้ไปทางนี้ดีกว่า
ตัวนี้เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จเขาก็ไล่พ่น
พี่เคาน์เตอร์วางแบบนี้เลยเหรอ
อ่านี่แหละกำลังจะถามเห็นว่าหันด้านนี้ก็เลยหันด้านนี้ให้ แต่จะหันทางไหนบอกได้เลย
เดี๋ยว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 หันเออโอเคหันทีหลังเนาะหันทีหลังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกเพราะมันมันมันหันได้
เออโอเคโอเค
อ่า อ่านี่ก็จะเป็นห้องนอนยาวเหมือนของเชียงรายเลยเหมือนเดิม ตามแบบที่ที่เราต้องการเลยนะครับ
อันนี้ห้องใหญ่
อ่าไม่ต้องกั้นเนี่ยไม่ต้องกั้นอ่าก็คือโล่งเป็นห้องใหญ่ไปเลยนะครับ
ไม่กัน
ก็เหมือนเดิมก็มีแอร์ให้เรียบร้อยก็คือเบรกเกอร์แอร์นะครับ ก็สามารถติดแอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับกับผนังมันจะมีไม้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่อง service เพื่อที่เขาจะต่อสายไฟนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนี่ครับที่ทำให้ก็คือตามที่บอกก็คือทำให้แค่นี้นะครับ โอ้ห้องใหญ่มากเลย
ก็คือใหญ่ดีเนาะ
ห้องใหญ่มากเลยครับห้องน้ำเนี่ย
ชอบห้องน้ำใหญ่
ครับปกติเคยทำแต่แค่สองเมตรสองคูณสามแต่ห้องเราเนี่ยสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบเลยนะครับพอดีมันตรงล็อกกับเสาเนี่ยสามเมตรห้าสิบ
นี่เธอตรงตรงที่มันเป็นรูล่ะทำไง
ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะคือเขาจะติดกระเบื้องไงครับ
อ๋อเขาจะติดกระเบื้อง
อ่าช่างคุณก็ต้องฉาบปูนขึ้นฉาบปูนขึ้นแล้วก็ติดกระเบื้องขึ้น
ให้มันติดรู
อ่าให้มันติดนะครับตัวนี้พื้นเนี่ยมันก็ปูซีเมนต์บอร์ดให้เรียบร้อยก็เหลือแค่ช่างเอากระเบื้องมาติด
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเทพื้นก่อนแต่การเทพื้นเนี่ยก็คือแนะนำให้ผสมน้ำยากันซึมด้วย
ค่ะ
นะครับ
น้ำยากันซึม
อ่าน้ำยากันซึมกับปูนเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันซึมนะครับถึงเขาจะทำไม่ดีมันซึมก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่ผมทำ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าผมทำแค่ตัวพื้นตัวอะไรให้ธรรมดา
น้ำยากันซึมค่ะ
อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขาทำมาก็ทำดีไม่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 ค่อยมีคนซึมนะครับเขาก็จะเทน้ำยากันซึมผสมกับปูนแล้วก็จะราดราดเสร็จแล้วเขาก็ติดติดฉาบแล้วก็ติดกระเบื้องขึ้นไป
ค่ะ
นะครับโอเคตัวนี้ก็จะเป็นสายที่จะเอาไว้ต่อเครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อเออเออ
อ่าที่ว่าเห็นสายนี่นะคือผมไม่ได้ติดเพราะผมต้องให้เชื่อมทำน้ำอุ่นนะครับมาติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเคนะครับ
ร้อนมากเลย
อ่าร้อนร้อนครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะนะครับมีตรงไหนตำหนินิดหน่อยก็ผ่านก็ก็ นะครับก็ว่ากันได้เลยตอนที่ช่างอยู่นะครับ
อ่าค่ะ
อ่าถ้าช่างไม่อยู่ก็เราจะไม่มาตำหนิกันทีหลังนะครับครับ
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกเราก็ทำตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับจะสวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นไปไม่ได้เนี่ยอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติ
ครับ
นะครับ
เข้าใจ
เขาเรียกนิดๆหน่อยๆนะครับเออ เนี่ยพื้นบ้านมันก็จะอย่างนี้ครับพื้นไม้เรือนไทยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันเป็นด้านหลังเราทีนี้
ตรงนี้รอรอให้กะเลื่อมอีกทีหนึ่งใช่ไหมทีนี้
แม่พี่เขาจะแวะอีกรอบหนึ่ง
เขาจะลงแว็ก
ลงแว็กในใน
รอบ
อ่าลงแว็ก
เลื่อม
โอเค
เนี่ยที่ว่าให้ให้มาเดินตอนนี้เพื่อที่เราจะดูได้เราตรวจงานได้
โอเคเดี๋ยวเคาน์เตอร์อยู่อยู่ไรไรเด้อเอ่ออยู่วันเอาเข้ามุม
นะครับ
มิ ที่บอลที่แรกน่ะมิว่าจะเอาเข้ามุมให้มันเข้าไปแบบนี้เลยไงเพราะว่ามิ
What do you think?
อืม
มิไม่ชอบแบบว่าบริเวณมันแคบแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีเราก็ซื้อเก้าอี้มานั่งเลยก็ได้แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่นี่ว่า นี่นี่จะเอาแบบเข้ามุมบอก
You it's up to you. What do you think?
คือมันมันเคลื่อนได้เลยนะ จะเคลื่อนตอนนี้ก็ได้เคลื่อนทีหลังก็ได้เพราะว่าผมทำเป็นอิสระ
อ๋อ
เออหรือว่าหรือว่าเอาแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ
นะครับ อืม
เออโอเคโอเค
เอาเอาแบบนี้ไว้ก่อนก็ได้
อ่าอันนี้ก็สวยดูดีอีกอย่างหนึ่งนะใช่ไหม
ค่ะ
เออเพราะว่าเราก็อาจจะมีเก้าอี้บาร์มานั่งกินกาแฟตรงนี้
หรือว่าเอา
ครับ
เออตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยไว้ตรงนี้เนาะ
อืมเนี่ยก็ตามปลั๊กไฟไว้ให้เผื่อจะเสียบ
นะ ก็โอเคอยู่
อ่าโอเคเดี๋ยวนี้เขาก็จะลงแบ็กอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะงามนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นไม้ประดู่เลยนะครับเนี่ยที่ทำมาให้
ค่ะ
ครับ อ่ะเนี่ยมันจะรับลมเย็นตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงที่เป็นจุดที่เรา
เออ
จะมานั่งพักผ่อนได้ตาม
เออ
ตรงนี้ต้องทำสีอะไร
แบบ
เออพี่เขา
นี่นี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเขาก็ทำเสร็จ
ค่ะพี่พี่ ค่ะ
ครับ อีกอีกไม่น่าจะค่ำหรอกเดี๋ยวก็เสร็จพวกนี้เสร็จหมด
โอเค
นะครับที่เหลือก็เหลือแค่คนงานพรุ่งนี้เขาอยู่เขาจะถมหลุมถมอะไรให้เรา
ค่ะค่ะ
ทำความสะอาดให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สีพวกนี้เสร็จหมดใช่ไหม
เสร็จหมดครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จหมดนะครับ
ค่ะ
เสร็จก็อาจจะค่ำ
ถ้าถ้าไม่เสร็จก็รู้อยู่ว่าพี่เขาอยู่ไหน
ผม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 นี่
มั่นใจได้
ครับไม่เสร็จผมก็ไม่ได้ให้ลูกน้องเขาก็อยู่ครับ
ค่ะค่ะ
โอเค
คนทำ
ค่ะ
ครับครับเชื่อใจได้ เชื่อใจได้
เชื่อใจได้
โอ้ทำมาขนาดนี้
เออ
สุดยอด
เขาคงไม่ได้ทิ้งงานหรอก
เชื่อใจได้
อย่าอย่าอย่า
นะครับโอเคโอเคไหมครับ
ค่ะ
ครับฝากฝากฝากเพื่อนเพื่อนเลย
โอเคก็ขอ
ฝากเพื่อนเพื่อนถ้าอยากได้บ้านนะ
ครับ อ่า
โชคประยูรจะเชื่อใจได้
อ่าฮะ ค่ะ
เชื่อใจได้
มั่นใจ
เชื่อใจ
นะครับ
ได้สุด
ได้
เออ
ยอด
ค่ะ
ไม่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 โกงเงินเนาะ
ไม่
ไม่โกงไม่โกงไม่โกงคำไหนคำนั้นพูด
ไม่ไม่ไม่ ค่ะ
เออ
ค่ะ
กัน
แล้วก็ทำตามที่เราตกลงกัน
ใช่
นะครับตามแบบเลยนี่นี่ขนาดแค่สเก็ตแบบให้ให้
ใช่
ใช่
เฉยๆ
ถ้า
ค่ะ
นะครับ
ที่ไหนไม่เสร็จเขาจะทำให้ให้เสร็จ
อ่าโอเค
ค่ะค่ะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณมากครับขอให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มั่งมีสีสุขนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะครับฝากอ่าเพจโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับหรือทาง YouTube นะครับโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับ